ยอดการเดินทางวันนี้มากครับ
ก็สี่คนสองพันห้า
อืม
แนะนำที่ถ่ายรูปหน่อยครับแถวนี้ไปถ่ายตรงไหน
ไม่มีอะไรเลยค่ะ
ไม่มีเลยใช่ไหมไม่ต้องไปเลยนะ นอกจากท่าเรือนี่แหละ
อ่านะครับก็เดินดูรอบๆก็ได้ไปไป
อ๋อไปหาอะไรกินไหม
ตามจุดชมวิวกังหันลม
เออต้องกินก่อนไป
เรายังไม่ ไปทางไหนดี
โทรบอกลุงลุงมารับผมหน่อยผมยังไม่กลับ
เออยุ่งเลย
ไปไหนดีอ่ะไปหน้าวัดไหมไปตรงที่เขาขายอาหารตรงนี้ไหม
ที่นี่ใช่ไหมเหรอ
เออไปตรงวัดเนี้ยใกล้
ครับไปเลย แถวนี้มีคนเที่ยวเยอะเดี๋ยวก็เที่ยวเล่นๆก่อน เป็นไงครับเช้านี้ของน้องสีเดินนะครับ ก็เรา มาช้านิดหนึ่งเลยออกไม่ทันเรือนะครับ ก็เที่ยวเด่นๆแถวนี้ก่อนนะครับแต่ว่าสถานที่ท่องเที่ยวนะครับพี่กุ๊กไก่กำลังจะคุยกับเกี่ยวกับการ ท่องเที่ยวนะครับ อ่านี่คือเป็นร้านเซเว่นเรเว่นครับ อ๋อกาแฟนะครับมีทุกอย่างเลยไปแล้วฝรั่งเนาะ ยอดการเดินทางวันนี้มากครับ โอ้ร้านขายหมกครับ
ให้เลยจริงอะปลียังไงจริงไง แต่ก็เข้าใจว่ามันเป็น ก่อน
ถือว่าอากาศมันกับดีมากนะอย่างห้องเขาวะ
กาเติม
เนี่ยมาค่ายหนึ่งกับปลี
อ้าว ก็พูดอยู่
อ่า
ก็หันอยู่ไง ใครซื้อชุดเย็นๆลุงสักชุด
อ้าวกลับมาที่วัดเมื่อวานเนี่ยแสดงว่าใกล้ๆเองเนี่ย ข้าวโพด
ส่งห้างไปมา
อืมฝรั่งอ่ะ โอ้โหนี่ก็เป็นชื่อวัด
ตะแหวนได้
ใหม่ สำราญนะวัดใหม่สำราญครับอืมฝรั่งให้ต้องเหมารถแบบนี้ไปเลย
กลับกันแล้วเหรอคะ
ค่อยกลับกัน มังกี้บีดมังกี้บีด เพิ่งมาอ่ากลับแล้วครับ ไปไหมเราไปเที่ยวหาดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมา มีเวลาอยู่กว่าจะมาขึ้นเรือเที่ยง
หาที่ไหน
ไม่ที่หาดตะแหวนมีเรือรอบบ่ายโมงนะ ต้องข้ามมาฝั่งนี้
อ๋อ
เออ
ไปหาดตะแหวนเหรอ
ไปหาที่ไหน
เมื่อแซ่
ไม่ไปดีกว่ามั้งไปไหม
ไม่ไปแล้วแต่ Seem Hug ว่าไง
แล้วแต่แล้วแต่ครับ
หรือว่าอยู่แถวนี้ก็ได้
ไม่ไปดีกว่านะหนูอะ
อ่าโอเค
อือฮึ
ตรงนี้ก็จะมีสิบเอ็ดครึ่ง
ครับ
ไปตรงนู้น
อ่ะไปหาอะไรกินเล่นๆกันก็ได้เอ้ย
เบ้
ครั้งที่แล้วพี่มาลงหาดตะแหวนนั่นแหละเรือ
เอาเลยน้องสีเดินถึงหน้าทะเลอีกครั้งหนึ่ง Jumping down to the sea water.
What the
Oh, this is the first time that I have been in the sea. อ้าวเมื่อวานเมื่อไหร่เหมือนกันนู่นนี่ ว้าวเมื่อคืนนี้น้ำแห้งนะ ตอนกลางวันน้ำขึ้นเลยมันเปลี่ยนเฉพาะอย่างเนี้ยเด้อ นี่มีปลาเลยนะ
เออพัทยาเนี่ยพัทยาก็จะเหมือนไหนแซ่มันตีน้ำมันตีมาถึงที่ไหนที่ไหนอะเขาใครอ้วนเป็นดีเลย
มันปอกมันปอกมันปอกมันขึ้นมันปอกดงมันเนี่ย
เจอกินนะ มา
ไปลามันนำลุงอ่ะเนาะ เอาไปเลยไปเข้าร้านกาแฟ
โอ้ยเขารวยมาบ้าก็เป็นน้ำ น้ำสูน้ำเนาหมดว่ะ
จ่าหูยเป็นยาอะไร อ่า welcome to กาแฟวิวสวยนะครับ อีเข้าไปพูด ลึงนี่ไงพับอีเข้ามา เออ
Push.
สบายดี
ไว้
<laughs> ว้าว
อ่ะ
เย็นๆนะนั่นร้านกาแฟ Happy Kiss
เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น ครับ
ครับกาแฟเย็นกาแฟร้อนนะครับ
Go away, guys.
แอวโอ
โอ้ยกระโดดเรือโอ้้สุดยอดเจ้าถิ่น
โย
อันนี้คือคาเฟ่ cat หรือเปล่าคาเฟ่แมว
เออน่าจะนะกาแฟแก๊สหรือเปล่า
ต้อนรับโอ้อาหารก็ไม่ได้แพงมากนะ ราคาเท่ากับอเมซอน แต่วิวนี้ระดับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเล่น
ระดับ
เออ
ระดับ international
วิวหลักล้านเลย
อ๋อ universal อ้าวที่นี่
yes
เย็นๆนะครับอยู่ที่ เขา
พิง
ฟันเกาะนะครับที่เกาะล้านนะครับก็ ถึงแล้วนะก็กินกาแฟดูน้องจะสั่งกาแฟอะไร
อ๋อมีเค้ก เครส มีเค้กด้วย
เอ
ว โอ้ไอ้นี่ไง mermaid mermaid โอ้ mermaid
โอ้โหมี mermaid อยู่ใน
โอ้ยมี mermaid mermaid
ในใน
โอ
เออ mermaid อ่า
้
เอาสั่งอะไร mermaid หรือเปล่า
mermaid โอ้ mermaid
พี่ไก่เอา mermaid อะ
ฮะ
mermaid ได้ตัวผู้ตัวแม่
เดี๋ยวตอนเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูอ่ะให้ดู mermaid ก่อน
มีแต่หางเลยว้าว
เนี่ย mermaid mermaid
มีแต่หาง
เออ
หาง mermaid
เนี่ยหาหัวจมอยู่ในน้ำว้าว
อันนี้คิดราคาต่อหน้านะเนี่ยโอ้
mermaid น่ากินเนาะโอ้สั่งมาถ่ายรูปนะ <laughs> อืม
mermaid เอาเลยสั่ง mermaid ก็ได้ อันนี้คือ
โอ้
อะไรเอสเปรสโซ่ช็อต
อันนี้เป็นเหมือน เอ่อกาแฟผสม
อันนี้มันเป็นน้ำหวานเหรอ
ผมกินเอสเปรสโซ่ดีกว่า
มันเป็นน้ำปั่นเหมือนนมอ่ะจ้ะใส่นม
เอานมใส่ก็ได้เนอะมัน
เออมันเป็นเหมือนกับ นมปั่นอ่ะ
อ๋อมันมีประวัติศาสตร์เกี่ยวกับ
อืม
อ่า English breakfast นี่ไง
เออ
ว้าว
มียังเวนบรีบีชอะไรไม่รู้
บรรยากาศสุดยอดเลยดูดิ มันเหมือนกับอะไรนะครับ
สตรอเบอรี่ and mango เฮ้ยสต
เอ่อ beach hut beach hut ก็คือกระท่อม
รอเบอรี่ and mango ด้วยนะเนี่ย
กระท่อมริมทะเล beach hut นะเออ
อ๋อ นี่สามารถขึ้นไปข้างบนแล้วก็ชมวิวข้างบนได้นะครับท่านผู้ชม
ได้ได้ได้ข้างบนก็มีทางให้เลยนะ
อ่าครับเรารอสั่งกาแฟก่อนนะครับมีคลิปก่อน เอาเลยพี่กุ๊กไก่สั่งอะไรอเมริกาโน่เหรอ
เอาคาราเมลเมคคิอาโต้เย็นครับ
อันนี้เป็นคนท้องถิ่นหรือเปล่าครับ ไม่ใช่เป็นคนที่ไหนครับ
ไม่ใช่คนเกาะล้านเหรออ่ะอยู่ไหน บ้านอยู่ไหนไกลไหมจากที่นี่ อยู่พัทยาอ๋อแต่มาทำงานเกาะล้าน
อย่า
อ่าร้านชื่ออะไรเนี่ย ฮะ
อะไรก็
อยู่ใกล้ท่าเรือ
แพทสมแพทแพทสมารี
ท่าเรืออะไร
Ring
อันนี้เขาเรียกว่าท่าหน้าบ้านเนาะครับผมก็เดินมาตรงนี้ร้านอยู่ตรงบริเวณหน้าวัดเนาะ
ทานาบ้านอ๋อ ครับ
อ่า
นะครับมาชิมกาแฟสดๆตอนเช้าที่นี่ครับ
ผมมีตามนะเดี๋ยวมาดูอาหารดูกาแฟกันนะครับ
น้องยังง่วงนอนอยู่นะเมื่อคืนนอนไม่หลับ
นี่อยู่กับ Seem Hug แล้วก็สีเรินสีเรินสั่งอะไรไปเมื่อกี้
mermaid
mermaid
มองไม่
แต่ไม่ใช่ mermaid นะครับผมว่าสั่งอะไรไม่รู้อะ
นะปั่นด้วย
อันเนี่ย
จะเห็นสีเรินดำๆไม่แปลกใจว่าข้างนอกเป็นทะเลนะ นี่แสงมันเข้าดูดิเขาจัดร้านนะข้างหน้า
เอาออกมาถ่ายก็สบายจะได้หันกินแปลกๆนะสบายทำไม
กลางคืนมาก ถ้าไม่ร้อนนะเราจะไปนั่งข้างนอกกันอยู่ข้างใน
เดี๋ยวก็ได้คลิปเนี่ย
ไล่มันได้ก็เยอะก็นังก็สอถ่ายโล
อ้าวมันจะจะไปกิน กินนั่นเนี่ยนะกินไอศกรีมมามันแปลกนะ
ก็ก็นังก็สอถ่ายโล
ไอศครีมไม่มีไอศ
เอาค่านะ
ข้านั้นก็ถ่ายเมื่อเมื่อในถุงอันก็
ก็ค่านะ
ถ่ายยังชูถ่ายพุง
ถ่ายเมื่อไรพุ่งถ่ายกัน
ถ่ายรอที่ผมถ่าย
ถ่ายกัน
ถ่ายรอ
ก็บ้านอะเขาซื้อถ่าย
จะดับ อ่าพี่กุ๊กไก่กำลังมารีวิว โอ้มีไอศกรีมด้วยตะกี้โอ้
ได้เมสครีมนะครับ
เมื่อกี้ไม่ไม่ลืมลืมสั่งนะแต่ยังเช้าอยู่นะครับ
ยังเช้าอยู่นะเราทานอะไรเบาๆนี่
ร้านนี้ชื่ออะไรก็เอ่อลืมไปแล้วตะกี้นี่ไง
อ่า
ไม่ใช่ ฮักไอ้ฮักไม่ใช่ อินอมู
เออไปถามเลยอยากรู้จักชื่อร้านนี่เดินไปถามน้องเลยน้องชื่อร้านอะไรแบบเนี้ย
ชื่อร้านอะไรครับ
อ่านไม่ออกครับแหมล้อเล่นนะ
ซัมมาริน
ซับ อะไรซับ
ซัมมารินนะ
บัมพลี
แพทย์ซัมมารินใช่ไหม
อ่า
ไม่ทำลาครับเราสามารถสั่งผ่านนี้ได้นะ เดี๋ยวน้องกำลังชมอยู่นะครับอาจจะเกะกะนิดหน่อยครับ โอ้กาแฟเทใส่แบบนี้เลยต้องปั่นให้นะ น้องเขาเป็นคนภูเก็ตนะครับแต่มาทำงานก่อร้านนะครับ กลิ่นหอมหอม
รหัสรหัส Wi-Fi
เอาละครับติดตามชมต่อนะครับก็รอสั่งก่อนนะครับ ที่สุดยอดสวยงามอย่างที่นี่นะครับ ก็มีฝรั่งมานั่งเล่นอยู่นะครับก็รอติดตามชมบรรยากาศร้านกาแฟร้านนี้นะครับ นี่ครับ มีทั้งแมวมีแมวน้อยอยู่ข้างใน เกตตี้ อันนี้คือทางขึ้นไปชมวิวข้างบนครับเราไปดูกันก็ได้ครับ นี่ครับอากาศร้อนมากเลยนะครับ อืมวนมีที่นอนมีหมอน มาสาบอาบน้ำเด่นๆนะครับ สุดยอดมากครับ ฮัลโหลงามเต้ๆครับ นี่น้องสีเดินอยู่นู่นไงออกไปถ่ายข้างนอกอยู่เล่นๆคนเดียว หาแล้วครับโย่หลายๆท่านที่ติดตามช่อง Seem Hug รักเธอนะครับก็ขอขอบคุณมากครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจของผมนะครับก็เดินทางทริปนี้ก็สุดยอดมากครับประทับใจเลย ก็ยังสู้นะครับ การเดินทางยังไม่จบสิ้นนะครับ ก็จะไปเที่ยว ทางที่เกาะล้านเนี่ยผมอาจจะเที่ยวไปเชียงใหม่อีกรอบหนึ่ง เพื่อจะได้เก็บ วิถีชีวิตแห่งคนไทยใหญ่ในประเทศไทยนะครับแล้วก็เดิน ดู วิถีชีวิตแห่งต่างๆในประเทศไทยครับก็ใช้ชีวิตอยู่ประเทศไทย พยายามอยากเหมือน local people นะครับอยากเป็นชาว local ชาวบ้านธรรมดาแบบนี้ อ่ะก็ดูบรรยากาศที่ร้านกาแฟนะครับผมกำลังสั่งกาแฟอยู่แล้วไปชิมด้วยกันนะครับ อ่ะข้างล่างก็จะมีลาลาไทยเชียงตุงนี่ก็กุ๊กไก่ผมนะครับ Seem Hug รักเธอครับ กาแฟไม่รู้ว่า อันนี้คือของใครนะต้องถามอีกนะครับอาจจะเป็นเอสเปรสโซ่หรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องรออีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวมาเสิร์ฟอีกไม่รู้ว่าของใคร
เอสโซ่
อ๋อเอสเปรสโซ่เหรอ
เออ อันนี้มอคค่าตั้งนี้เลยครับ
อันนี้คือเอสเปรสโซ่ใช่ไหม
เนี่ยเอสเปรสโซ่ใช่ไหมครับ
ขอบคุณ อันนี้คืออะไรอู mermaid mermaid น่าจะเป็นสีชมพูเฮ้ย
โมเมนต์โมเมนต์
โอ้โห
ต้องรีบดูดเดี๋ยวละลาย
ราคาถูกที่สุดโอรีบดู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 เลยดูเลย
ขายยังขายยัง
ขอนิดนึงขอนิดนึง
อื
เจ้า
ม อันนี้คือครั้งแรกในชีวิตที่กำลังจะได้กิน mermaid ตัวจริงที่ทะเล
โอ้ สีเลินจะได้กิน mermaid ที่ทะเล
โอ้
ไม่ใช่
นะครับ
mermaid mermaid ร้องไห้แล้วอย่ากินดี
mermaid
เอาดูเร็วดูเร็ว mermaid ร้องไห้แล้วเร็ว
กว่า เอายกมาโชว์หน่อยยกมาโชว์หน่อยยกมาโชว์หน่อยน้องสีเดิน
ไม่ต้องยกนะยกเดี๋ยวเลอะ ก้มลงไปก้มลงไปดูดอืมยกเดี๋ยวเลอะ อืมอร่อยปะดูดเยอะๆดูดเยอะๆเดี๋ยวละลาย้
โอ เก่งเก่งเก่ง
เป็นไงรสชาติ
เป็นไงครับ
นี่ทิชชู่
อร่อย
ไม่ผิดหวังนะการเดินทางของสมาร์ทเธอ
อืม mermaid ไหน กินหางปลาแล้ว
เดี๋ยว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 
ต้องมาอยู่แถวนี้แถวนี้กินก่อนมันมืดอ่ะ
โอ้ เออต้องมานั่งกินด้านนี้เออ
อื
มาแล้วมาแล้ว
ม
แต่ว่าแล้ว
กินผิดเนอะ
ยกไปยกไปยก mermaid ไป
อ่า
slowly slowly ว้าย
slowly เมื่อกี้ไปคุยกับฝรั่งมานะ
เอาละครับน้องๆกำลังจะกิน
โอ้ย
เอาหางปลาเข้าก่อนนะเอาหางปลาเข้าปากแล้ว
mermaid
โหดูดดูดอื
เป็นไงรสชาติ
ม
อืม
เชียงตุงไม่มีกินใช่ไหม
ไม่มีอะไรแบบนี้มีปะ
ไม่มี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 แน่ๆครับ
โอ
ไม่มีตัวนี้
้ เอากินกินกิน
ไม่มี mermaid นะครับ mermaid ต้องกินใช่ไหม
mermaid กิน mermaid
<laughs> อ้าว mermaid นี่มันคืออะไรอ่ะ
เออเอาหางลงมากัดเลย
กัดเลยกัดเลยกัดเลย
ตัวนี้เหรอ
ช็อกโกแลตช็อกโกแลต
กัดได้เปล่า
ช็อกโกแลตช็อกโกแลตโอ้โหมีแต่ไม้ข้างในห้ามกัด
yes โอ้ เหลือแต่ครึ่งเดียว กัดเออ
กัดเลยกัดกินหาง mermaid ก่อน
กัดได้ไหม
เอ
โอ้โห
อกัดหางอ่ะหางหาง
โอ้ยหางมัน
หาง
หาง mermaid
อืม
อื
mermaid เป็นไง
ม
สตรอเบอรี่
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 ค่ะรสสตรอ้เบอรี่
โอ คิดว่าอะไร
โอ้ mermaid อ่ะกัดเสร็จแล้วก็ปักไว้ที่เดิม
หาง mermaid นี่เอง หางขาดไปข้างเส้นหนึ่ง
พี่ชาเลยนี่
อืม
อ่าสาวๆนั่งใกล้กันหน่อย
นี่ เออ
อันนี้คืออะไรครับ
อ่ามอคค่าเพิ่มหวาน
มอคคา
คนมันหวาน
เอามาแล้วเหรอ
มาแล้ว
อืม mermaid ก็ไม่มีหางเลย
mermaid ไม่มีหางไงให้กัดไปก่อนให้ไม่มีหางไง
มา
เออ
แกล้งมันอีกแล้ว
<laughs> แกล้งให้กัดหางก่อนนะโอ้ นะนี่ก็เป็นบรรยากาศช่วงเช้า
อ้าวกินต่อเลยสาวๆนี่น้อง
เดี๋ยวเวลาด้วยนะสิบเอ็ดครึ่งเราจะเดินทางกันไปท่าเรือ
ใช่ตอนนี้กี่โมงแล้วยังเช้าอยู่มั้ง
ตอนนี้เพิ่งสิบโมงยังไม่ถึงเลยมั้ง
Mermaid
mermaid อืม
กล้องน้องสีเหลืองนี่ไม่ธรรมดา
อร่อยไหม คือสีเลินดูดข้างล่างอ่ะสีฟ้ามันก็จะหมดไปก่อนนะ
อืม
อันนี้คืออะไรครับ
ใช่ คาราเมลมิไคเจียวโต
คาราเมล นี่เรียกคาราเมลไหมเหรอ
คาราเมล อันนี้เอาแมวตัวเมื่อกี้มาทำหรือเปล่า
เอาแมวตัวตะกี้มาทำแล้วเนี่ย
อืมโอเคครับเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
เอาเลย จะได้กินได้โอ้โหเห็นหมดแล้วตอนนี้ก็สุดยอดเลย
พี่กูถ้าสมมติว่าเราตั้งกล้องตรงนี้เห็นไหม
เห็น
ดึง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 
เห็น
กินกาแฟไหม
ดึง
เห็นตรงแถบตรงนี้
อันนี้คือน้องสีเลินจากเชียงตุงมหานคร
ไม่ต้องใส่หรอกเสื้อไม่ใส่สวยกว่า
และก็
อ่ะ
ฟ้าแห่งลาว
ถือให้หน่อยจะถ่ายรูป
โอ้แต่โกโก้นี่เข้มข้นอร่อยมาก
ถือสองแก้วเลยเลยถือสองสองมือเลย ชูเลยชูเลย เออโลโก้อยู่ด้านนั้นโอเค
เอาสองสาวสองสาวยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ยกขึ้นมาไม่ใช่โลโก้อยู่ด้านนู้น
ไม่ยังไงโลโก้ฝั่งนี้แต่มันไอ้ฝั่งนี้มันจะเป็น
อ๋อโอเค โอเคหนึ่งสอง
ขอสักรูปครับทั้งสองคนมองกล้องนี้ครับ
กล้องใหญ่กล้อง
one two three หนึ่งหนึ่งสองสามหนึ่งด้วย โอ้สุดยอด
เอากล้องนี้กล้องนี้หนึ่งสอง โอเคเอามือฟ้าคนเดียวหนึ่ง
งามแต้ๆครับอร่อยครับโอเคขอปิดคลิปแป๊บหนึ่งเดี๋ยวถ่ายผ่านไลน์
โอเค ไปละ
บันทึกคลิปให้หน่อย
ขอถ่ายผ่านไลน์จาก YouTube ดีกว่า ลองกล้องลองกล้อง
เออไลฟ์สดใช่ไหม
อืม
ไลฟ์สดผ่าน YouTube นี่เห็นสองคนเลย
นี่
เดี๋ยว Wi-Fi ไม่
กาแฟ กับกับเนี่ย
Wi-Fi ที่ที่ไปเปิดมา
ไม่ไม่
ง่วงเนี่ย
Mermaid
อยู่ที่อะไร
คาราเมลวิคเกียโต้อร่อยมากเลย
แซ่บบ่ แซ่บบ่
อร่อยมากใช่ไหม
คาราเมล
คาราเมลวิคเกียโต้คือกาแฟ ผสมคาราเมลนมสด เอาไหม
ที่ใช้ใช้อะไรข้างบนหรือว่าข้างล่าง
พี่ใช้ ห้าจี
ข้างล่าง
แต่ปูฟามักมอคค่า
จริงๆพี่เป็นคนชอบกินมอคค่ามากเลยนะ
ตั้งแต่มันจะกินมอคค่า
อืมแต่ว่า
กินอะไรหวาน
เห็นมีคาราเมลวิคเกียโต้
อ๋อกินเป็นเป็นแบบนั้นเลยครับ
แซ่บ เพิ่มหวานยังเนี่ย
เพิ่มแล้ว
เหรอ
ยังหวานไม่พอเหรอ
เหมือนโกโก้เลยเหรอ
เหรอ
เออไม่ไม่ค่อย
ก็เขาใส่โกโก้ให้เยอะหน่อยมั้ง
ไล่สดหรือยังวะถ่ายวิดีโอก่อนตัดตัวก็ย่อวะ
ตามตัวอ่ะ
อืมนะ ห้องโจ
พี่ฉันใช้ไอ้นี่ด้วยนะ
อะไรอ่ะ
แกไลฟ์สด เห็นยัง
ยังยังไลฟ์สดที่ไหนอ่ะไปไหนอ่ะ
ไม่รู้อ่ะกำลังกลับหรือเปล่า มีคนถามหาพี่ชานด้วยทำไมทีมนี้ไม่เห็นพี่ชานเลย
อืม พี่ชานไปหาพี่ปู
แกติดธุระ แกติดธุระ
เฮ้ยถ่ายไล่ไม่มันเป็นอะไรเนี่ย
อืมมาถ่าย อะไรมัน
มันยังไม่ให้สตรีมมิ่งเนี่ยยังใหม่อยู่ยังอันนี้ยังไม่ได้เปิดยืนยันให้สตรีมมิ่งเลย
ยัง
อืม เออ ชิมนี่คาราเมลวิคเกียโต้อร่อยมากเลย
ชิมแล้ว
อ๋อเหรอชิมตอนไหนวะ
เอ้า
ว้าวไวอะเนี่ย
ใกล้จะหมดแล้วพี่ไม่รู้อ่ะเนี่ยอ๋อ
อันนี้คือ
มันหวานไม่ไม่
คาราเมลวิคเกียโต้อ่ะลองกินดู
คาราเมล
ชิมก็ได้ชิมก็ได้
พี่เคยกินที่ ที่ที่อะไรสักที่หนึ่งอ่ะแก้วนึงตั้งเกือบสองร้อยอ่ะ อุ้ย อันนี้แค่ร้อยเดียวเองก็ถ้วน อร่อยไหมวิปครีมข้างบนอ่ะอร่อยนะแล้วที่สำคัญคือมันมีหอยมีอะไรด้วย
เออไม่กินอาหารดีเออ
อาหาร
เออ
แต่ตอนนี้
ทะเล
มีทั้งหอยมีทั้งปลาหมึกมีทั้ง
กิน กินแต่ตอนนี้กิน
อาหารทะเล
mermaid
ดูนะดูนะจะกิน
เธอเป็นยักษ์หรือเปล่าเนี่ยกิน
กินเป็นกินทั้งหมดเลยนะไม่ทิ้งเลยนะ
นี่คืออะไร หอยทะเลโอ้กินเต่าเลย
เต่า
หอยไม่ใช่เต่า
อืม กรุบกรุบอร่อย
หางหางหาง mermaid
ทางขาดไปแล้ว
อันนี้คือหอยใช่ไหมสีเหลืองๆเนี่ย
ไม่มันมันเป็นกลมๆอ่ะขนมอะไรไม่รู้
ก็รู้
มันเป็นไอ้นี่เป็นบิสกิตไอ้ไม่ใช่เป็นไอ้
กินไหมกินหอยไหม
เอากินเร็วกินเร็วกินโชว์หน่อยโอ้มีทั้งช้อนด้วยเหรอเนี่ย
นี่เป็น มัสเมลโล่ หรือไม่ก็ช็อกโกแลตเอาไปเคลือบ
อืม
โอ
อื้
เป็นไงเป็นไงหวานเต้ๆกะ
ม อืม
แต่แต่
ดีมาก
โอ้ให้ผมชิมดูผมกิน mermaid ก็หมดจริง
ห้ามกินมันเผ็ด
ห้ามกิน mermaid
เออ
มันอร่อยเหรอ
ไม่รู้ชิมดูก็ได้
มันเป็นช็อกโกแลตสตรอเบอรี่ใช่ไหม
ไม่อร่อย
อ๋อมันช็อกโกแลต
อ่าไงไงไงหอยอย่างไรผมกินหอย
ไปเลย
คือกินอะไรก็ได้ Seem Hug กินอะไรก็ได้แต่ว่าสีเลนบอกห้ามกิน mermaid นะ
ได้ผมกินนี่ก่อนเนี่ยหอยอะไรไม่รู้
แต่เลนกัดหา Seem Hug กินอะไรไปหอยเหรอ
ไม่ได้ครับ
ขนม
ขนม
ขนมคือชิมดูอ่ะ
โอ้เอาเลยครับเอาเลยพี่เคยกินแล้ว
มาเดี๋ยว
ให้น้องๆได้กินกัน
กิน mermaid
หักข้างหนึ่งเดี๋ยว
นั่น หักอีกข้างหนึ่งมาแล้วเอ้าโอ้ยหางด้วน้เลย
โอ เออสีเลยร้องไห้
สีเลน สีเลนบอกกินอะไรก็ได้ไม่กิน mermaid
กินอะไรก็ได้ห้ามกิน mermaid อ่ะ
โอ
อ่ะเดี๋ยวเรารีบกินเลย
้
จะจัดหา mermaid ไปแล
ชิมรสชาติหาง้
ว โอ้สีเลยร้องไห้จะตาย
เอาเน่ามันมาก อร่อยอ่ะ
มันเป็นช็อกโกแลตใช่ไหมช็อกโกแลตสตรอเบอรี่นะ
สตรอเบอรี่อ่ะ
หอมหอมหอม
นี่
อ๋อพี่กุ๊กไก่จะกิน mermaid ไปแล้วอ่ะ
ไม่เอาเก็บไว้ให้นางสงสารนางดูหางกุดแล้ว
เออจะร้องไห้จะโดนไห้เหมือนเด็กเลย
จะร้องไห้แล้ว ตอนแรกหลอกตอนแรกมันสวยๆเว้ยเราหลอกให้นางกิน ไปซีกหนึ่ง
เออ
เออพอกินเสร็จเอาเสียไว้
เฮ้ยเมื่อกี้น่าจะสั่งจระเข้
จะสั่งจระเข้บ้าใช่ไหมจระเข้ไม่มี โอ้ ตอนนี้ mermaid หางกุดแล้วนะ
อืม
ใส่เร็ว
แต่ยังมีหอยอยู่
มีหอยอยู่
มีปูมีปลาด้วย
แย่งกันตลอดเลย
แกล้งกันตลอดเลยตอนแรกแกล้งให้สีเลินกัดนะ
โอ้โทษที
นี่ บรรยากาศช่วงเช้าของที่เลย
แต่วิวข้างนอกอะสวย
แต่คงสู้ข้างในไม่ได้หรอกพี่
มันร้อนใช่ไหม
มันร้อนแต่แบบว่าแดดแดดมันกระทบหน้าน้ำไงมัน
ว่า เพราะข้าง พี่ว่าข้างในอะสวยกว่าเยอะเลยข้างหน้าพี่เนี่ย ออกข้างนอกสวยนะข้างนอกไม่สวยเท่าข้างในนะเพราะข้างในมีน้องๆอยู่
ชอบคนนี้
โอ้ชอบคนไหนเหรอ
ชอบคนนั้น
ผู้หญิงเหรอ
โอ
ผู้หญิงผู้หญิง
้
นี่บรรยากาศข้างนอกนะครับ
ไม่ใช่ผู้ชาย
แอบชอบผู้ชาย
ด้านในเนี่ยถ้าตอนเย็นๆนะช่วงแดดร่มลมตกนะนั่งห้อยขาเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลย
น้ำใสมากเลยอ่ะ
น้ำใสครับบรรยากาศดีมากเลยข้างในก็สวยนะ
แต่นะครับร้านกาแฟร้านนี้นะไม่ผิดหวังครับที่เข้ามานั่งพักผ่อนที่
ไม่ผิดหวังเลยเมื่อวานอ่ะพี่เล็งอยู่แล้วตอนกลางคืนอ่ะ
พอดีเราตกตกเลยนะครับ
ร้านกาแฟน่ะวัดเกาะล้านเนาะ
หน้าวัดเลยนะท่าเรือหน้าบ้าน
ร้านอ่าร้านแคท
แฟตซัมเมอรี
แฟสมาเรนกาแฟครับ
แบ็คซัมเมอรี่ โอ้เพลงมาแล้วเราปิดคลิปก่อน
มีเอ่อ
โอ้ยโอ้ยโอ้
มี
นะครับ
ยข้างล่างลงกันหรือเปล่า
เพจฝากอยู่อินสตาแกรมกับ เฟซบุ๊ก
ครับใครที่มาถึงก่อร้านเย้าไม่ผิดหวังไม่ได้นะครับร้านนี้น้องสาวๆได้บอกว่าหวานแต้ๆความอร่อยมันอยู่ที่คนชงกาแฟนะครับ ไม่อร่อยเท่ากับยำใช่ไหม
ว่าพูดดีพูดดีฝากร้านไปเลย
เอ อน้องเหรอเออมียำอยู่ไม่ได้นะกินข้าวมื้อไหนต้องกินยำทุกมื้อ ขนาดกินกาแฟยังต้องสั่งยำเพิ่มอีกยังไม่มี
สมแล้วที่เป็นแม่ค้ายำ
ใช่อ่ะ
กินยังไงกับโบเบื่อ
เมื่อวานเมื่อวานผมไปดูคลิปที่ยันชายไปถ่าย
กินที่ร้านมันบอก
โยนทิ้ง
เอ้า
โอ้โห เพลงรังกันไปนะจะโอเคหรือเปล่าไม่รู้
เออ อันนี้
ไม่เกินไม่เกินสิบหกวิไม่เป็นไร
แต่ผมเกินนะมันตั้งไม่ได้ เอาละครับค่อยๆติดตามชมโอ้โหปิดไปแล้วมั้งเนี่ยแบบนี้ เพลงลังนะครับปิดคลิปก่อนครับนะครับหลังที่เรารับประทานกาแฟสด ที่ร้าน แพทซับมารินนะครับก็เรากำลังจะนั่งเรือไปที่ พัทยานะครับตอนนี้อยู่ประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับตอนเที่ยง เรือกำลังจะออกนะครับ เดี๋ยวเราไม่ทันเรืออีกรอบนึงเราจะยุ่งเลยนะครับเดี๋ยวก็ต้อง เดินทางไปที่ท่าเรือตัวนี้นะครับ เอาน้องภูผาไปไหนครับต้องรออีกไหมไหม ลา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 ไปไหนแล้ว
ไปห้องน้ำครับ
โอ้โห ตัวทีครับน้องไปเข้าห้องน้ำนะครับไป ไปตามน้องสีเดินไปเลยนะครับอันนี้ที่นี่นะครับเรายืนอยู่ที่หน้าวัดนะครับตอน บรรยากาศตอนนี้ก็จะเป็นท่ารถนะครับถ้าประมาณสามโมงเย็นสี่โมง
นี่หาดตาแหวน
ก็จะเป็นตลาดเล็กๆนะครับ
เรียน
ตลาดตลาดตอนเย็นนะครับแล้วก็ เราสามารถมาชิมอาหารท้องถิ่นที่นี่ได้เลยนะครับเนี่ยน้องสีเดินกำลังจะ เล่นอะไรเรียกว่าอะไรจิงจ้าเหรอ
ชิงช้า
ชิงช้าอ๋อภาษาไทยเรียกว่าชิงช้าภาษาไทยเรียกว่า จงจ้า เอาเลย โอ้โหรู้สึกมีความสุขใช่ไหมสนุกใช่ไหม Happy? Are you happy in here in Thailand?
Of course, why not?
Okay, yeah, everything is perfect for you in Thailand. So by the way, she doesn't like the seafood, so he will be get angry when he hungry. So the story of Ceylon is when the lady is in la alive in the uh Kolan, so he doesn't like the seafood.
I don't like seafood.
So for me, I love to eat. So I have to take care her and look up to her for the best of my life.
ชอบคนมาอีกแล้ว
โอเคลุยต่อเลยครับผม